สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ในวันที่ 11-14 ตุลาคมนี้นะฮะผมอยากจะเชิญชวนกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ไปเที่ยวพม่าด้วยกัน ก่อนอื่นนะฮะผมขอบอกเลยว่าเมืองที่เราจะไปเนี่ยมันเป็นเมืองหลวงเมืองใหญ่ที่รัฐบาลเขาจะดูแลได้อย่างดี มีความปลอดภัยหลายคนเนี่ยเวลาพอพูดถึงพม่า อันดับแรกเลยจะถามเรื่องนี้ผมไปมาแล้วนะฮะ2 รอบ 3 รอบนะไม่ว่าจะเป็นย่างกุ้งมัณฑะเลย์พุกามอะไรเนี่ยนะฮะ ไม่มีปัญหานะฮะและก่อนจะไปเนี่ยเราก็เช็คแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นมั่นใจว่าปลอดภัยเอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่ที่เราจะไปกันคราวนี้นะฮะแม้จะ 4 วันก็ตาม แต่ว่าเราก็จะจัดโปรแกรมเพื่อให้ท่านได้ ไป ทัศนศึกษาไปเที่ยวด้วยกัน เรียนรู้เรื่องราวประเทศเพื่อนบ้านนะครับ โดยเฉพาะเมืองที่จะไปเป็นเมืองสำคัญมากก็คือพุกาม อังวะ อมรปุระ มัณฑะเล มิงกุล นะครับ วันแรกพอลงเครื่องปุ๊บเราจะไปกันที่ เมืองพุกามเลย พุกามนั้นเป็นอาณาจักรแรกเริ่มของพม่าครับ พม่ามีตัวมีตนขึ้นมาในประวัติศาสตร์ ก็คืออาณาจักรพุกามนี่แหละครับ สถาปนาโดยพระเจ้าอโนรธาในปีพ.ศ. 1587 นะครับ จนกระทั่งมาถูกราชวงศ์หยวนของจีนเนี่ยมาตีในปีพ.ศ. 1830 เนี่ย อาณาจักรนี้ยิ่งใหญ่และเจริญรุ่งเรืองมากนะ เราไปคราวนี้เราก็จะได้ไปสัมผัสอดีตที่รุ่งเรือง อดีตที่เจริญโดยเฉพาะในแง่ของพุทธศาสนา เราจะเจอเจดีย์จำนวนมากนะฮะ หลายคนเรียก ฉายาเมืองนี้ว่าทะเลเจดีย์นะครับ มีเจดีย์ทั้งหมดเนี่ยปัจจุบันที่หลงเหลืออยู่ก็คือ 2,217 แห่ง แต่ว่าเราคงไปดูเฉพาะอันที่สำคัญจริงๆ อย่างเช่นกรณีเจดีย์ชเวซิกอง ซึ่งถือว่าเป็นเจดีย์แรกเริ่มของพม่าเลยนะฮะ และเป็นหนึ่งในห้ามหาสถานที่สำคัญของชาวพม่า คือในชีวิตจะต้องมากราบให้ได้ หนึ่งในนั้นก็คือ พระเจดีย์ชเวซิกองนะฮะ แล้วเราก็จะพาไปดูเจดีย์ที่สวยที่สุด เช่นเจดีย์อนันดานะฮะ ซึ่งยังมีพระพุทธรูป2 องค์ที่หลงเหลืออยู่มาตั้งแต่สมัยพุกามนะฮะ แล้วก็จะไปดูเจดีย์ที่สูงที่สุดนะฮะ สร้างเป็น เจดีย์มีชั้นเชิงชั้นนะฮะ5 ชั้นด้วยกัน คือเจดีย์สัพพัญญูจะไปดูเจดีย์สำคัญสำคัญอะไรอีกนะฮะ อันนี้คือเมืองพุกามที่อยากจะพาไป ไปแล้วไปอีกครับนะฮะ ไปแล้วก็จะได้ประทับใจว่า อดีตของพุกามนั้นมันยิ่งใหญ่จริงๆ ผมเวลาบรรยายหรือสอนนักศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ Southeast Asia Study เนี่ยฮะ ผมจะพูดเสมอว่าคนไทยถ้าไม่เห็นนครวัดกับพุกามอย่าเพิ่งอหังกา หมายความว่า นครวัดก็ดีหรือพุกามเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากๆครับนะฮะต้องบอกว่าในอดีตเขายิ่งใหญ่กว่าเรานะฮะจะพาท่านไปชมกัน กลับมานะฮะก็จะพาท่านมาเที่ยวนะครับที่เมืองอังวะนะฮะอังวะนี่เป็นนครหลวงที่สำคัญมากนะฮะถ้าเราอ่านเรื่องราชาธิราชก็จะต้องมีเรื่องของอังวะ ปรากฏขึ้นนะฮะแล้วก็คำว่าอังวะเนี่ยกลายเป็น ในคำภาษาอังกฤษเนี่ยจะหมายถึงประเทศพม่า ไปโดยปริยายนะครับอันนี้คืออังวะเราจะไปชมพระราชวังนะครับแล้วเราจะไปชมวัดเก่าๆที่สร้างตั้งแต่สมัยอังวะนะฮะแล้วอย่าลืมว่าสมัยที่เรากวาดต้อน ชาวอยุธยาไป 200,000 กว่าเนี่ยส่วนหนึ่ง ก็ไปอยู่อังวะนะแล้วหลังจากอังวะเสร็จก็จะไปอมรปุระอมรปุระนี่เป็นเมืองหลวงคืออย่างนี้ฮะอังวะมันอยู่ติดแม่น้ำอิระวดี ถัดมาขึ้นเหนือมาก็ อมรปุระถัดมาเหนือขึ้นมาคือ มันดาเลย์พม่าสร้างเมืองหลวงทวนน้ำขึ้นไปฮะหนีอังกฤษเพราะฉะนั้นเราจะไปดู3เมืองนี้นะฮะแล้วก็จะไปที่มินดงนะฮะเจดีย์ใหญ่ ทัชมาฮาลแห่งพม่านะฮะและปิดท้ายวันจะกลับเราจะพาท่านไปร่วมพิธีล้างหน้าพระมหาไมมุนีหนึ่งในห้ามหาสถานของพม่านะฮะพระพุทธรูปที่สำคัญที่สุดนะตี 3เนี่ยเราตี 3ตี 4เนี่ยเราต้องไปกันละนะครับขอเชิญนะฮะ 11 ถึง 14 ตุลาคมนี้นะครับไปด้วยกันนะครับ อาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์ประทับใจอะไรในเมืองพุกาม-มัณฑะเลย์
อย่างมากเพราะว่า เราเวลาไหว้พระพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ใช่ไหม
ครับ
เราจะไหว้พระพุทธเนี่ยขึ้นโบสถ์ขึ้นวิหาร
อ่า
ถ้าพระสงฆ์แล้วก็โอ้เยอะแยะหมดที่จำวัดอยู่ในวัด
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมฮะแต่พระธรรมเราจะไปไหว้ที่ไหน
เออเออ
ไหว้ลำบากมากที่มันดาเลย์ครับก็จะมีวัดกุโสดอ
โอ
ในนั้น้ก็จะมีจารึกบนศิลา
ครับ
เป็นพระธรรมเป็นพระธรรมเลยนะเป็นพระสูตรต่างๆจริงๆพระสูตรเนี่ย
อ่าอ่า อ่าฮะ
84,000 พระธรรมขันธ์ใช่ไหม
ครับ
แต่ในวัดกุโสดออาจจะมีไม่ครบแต่ทั้งหมดตั้ง700
ฮะ
กว่าแผ่นศิลา
อ่า
นั่นแหละเป็นที่หนึ่งในโลกที่เราจะไปไหว้พระธรรมได้ตรงนั้น และอีกที่หนึ่งครบเลย
เออฮะ
84,000 ก็จะต้องไปเคียงจูเลยเกาหลีใต้
อ่า
และในที่ครบก็คือปักกิ่งเลย
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบเลยที่มันดาเลย์
โอ้
นี่คือข้อที่หนึ่ง
อ่า
พอข้อที่หนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยประทับใจอันข้อที่สองก็คือตอนที่พระพุทธเจ้าสิ้นแล้วอะก็คือปรินิพพานแล้วเสด็จเข้านิพพานแล้วนะครับคราวนี้พระอานนท์ก็ถามว่าแล้วเราคิดถึงพระพุทธเจ้าจะไปไหว้กันที่ไหน
ครับ อืม อืมอืม
สมัยนั้นไม่มีการประดิษฐ์พระพุทธเจ้าขึ้นมานะ
อ่าไม่
ไม่ม
มีพระพุทธีรูป
จนกระทั่งรู้สึกว่าจะเป็นพระอะไรนะ ที่เป็นพวกกรีกอะ
อ่าอ่าอ่าฮะฮะเมทันเดอร์
เนทันเดอร์แหละ
พระเจ้ามิลิน
พระเจ้ามิลินทละถึงจะเป็นคนสร้างเขาเชื่อกันว่าอย่างนี้แหละเชื่อกันว่าอย่างนี้ว่าตั้งแต่ยุคนั้นถึงจะมีการสร้างพระพุทธรูป
อ่า อ่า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  อ่า
แต่ถ้าเผื่อไม่มีพระพุทธรูปแล้วจะไปไหว้ที่ไหน
อืม
คนสมัยนั้นก็ไปไหว้ต้นโพ เนาะแล้วไปไหว้ที่ที่พระพุทธเจ้าเคยประทับ
อ่า อ่าสังเวชนี
อย่างเช่น เจดีย์ต่างๆที่เคยประทับอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเมื่อพระเจ้าปรินิพพานแล้วเราไม่ได้ไปไหว้ที่ไหนเราก็ไปไหว้เจดีย์ต่างๆนะนั่นคือยุคแรกๆพอไม่พระพุทธรูปขึ้นมาปุ๊บเราก็ไปไหว้พระพุทธรูปกัน
อ่าอ่าอ่าฮะ เออ ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกภาษาอังกฤษเขาบอกว่า Million of Pagoda
เออ
มีเป็นล้านองค์อ่ะจริงๆนับไปยังไม่ถึงหรอก
เออ
ก็ต้องไปที่พุกาม
ใช
นั่นแห่ละครับเราก็จะไปไหว้องค์แทนพระพุทธเจ้าตรงนั้นกันเลยจริงๆเนี่ยเราเห็นเจดีย์ที่ไหนนั่นก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ตรงนั้นครบหมด
เออ
เห็นไหมครับ
ฮะ
เราไปสองเมือง
อ่ะ
เราก็ได้ไหว้ทั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครับ